สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแกะกล่องนะครับ ปืนที่ส่งมาขายอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้รับการแกะมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูกันนะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับ จะเป็นลูกโม่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นตัว วินกันนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับตัวนี้ ว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นตัวเจ็ดสามหนึ่งนะครับ นี่นะครับกล่องปืน กล่องจะค่อนข้างใหม่เลยนะครับตัวนี้ มาเปิดให้ดูกันนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ เจอกับตัวปืนนะครับ อันนี้ ขอเปิดข้างในก่อน แล้วก็จะมีตัว speed loader นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ภายนอกของปืนกันก่อนนะครับ สภาพนะครับค่อนข้างใหม่เลยนะครับ แทบไม่มีรอยเลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมโฟกัส ที่ปืนให้ดูนะครับ นี่นะครับ โอ้ มีกระสุนคาไว้ด้วย มีแก๊สด้วยหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเรา ดูก่อนนะครับ อ่า ไม่มีแก๊สมานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบให้ดูกันนะครับ สำหรับ กระบอกนี้นะครับ กระสุนมีอยู่แล้วนะครับ อ่า หกปลอกนะครับ แล้วก็ใส่กระสุนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาตรวจเช็คไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้ ท่านใดที่ชอบลูกโม่นะครับ ติดตามมาได้เลยครับ หรือว่าจะสอบถามเข้ามาในตัวนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาเช็คระบบกันเนาะ อันนี้เตรียมแก๊สไว้แล้วนะครับ หนึ่งหลอด ก็หมุนเจ้าตัว ด้านท้ายออกมาหน่อยนะครับ มันไว้สำหรับดันแก๊สเนาะ วางให้ตรงนะครับ แบบนี้ แล้วก็ค่อยๆหมุนไป จะมีเสียงนะครับ นิดนึง แล้วก็ดันให้แน่นนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วก็เอาประกับ ปิดกลับไปนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบยิงกันนะครับ สักครู่หนึ่ง นี่ง้างนกนะครับ อ๋อเมื่อกี้ง้างไม่สุดนะครับ หนึ่งนัดนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก ออกทุกนัดนะครับตอนนี้ โอเคนะครับ โม่หมุนปกตินะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้แรงๆนะครับ ก็ท่านที่ส่งมาขายนะครับ เดี๋ยวทำการโอนเงินให้นะครับ ส่วนท่านที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดในการติดต่อไว้ให้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ คลิปใหม่และปืนใหม่ที่จะเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ